โอเคก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีลงผลงาน NFT นะครับ ลงขายในเว็บ OpenSea นะครับ แพลตฟอร์ม OpenSea แบบนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวจะมาสอนแบบ จับมือทำเลยนะครับ สอนแบบจับมือทำเลยตั้งแต่ เปิดกระเป๋าการโอนเงินอะไรพวกนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย โอเค ก็อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ OpenSea นะครับ นี่ OpenSea.io นะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ในคอมก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เป็น Account นะครับ Account ของเรา แล้วก็อันนี้จะเป็น Wallet นะครับ Wallet ที่เราจะเชื่อมต่อ จากที่ผมได้ลอง ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าดูแล้วนะครับ ก็ ส่วนตัวของผมเองอ่ะผมใช้ Hardware Wallet ชื่อว่า SafePal ครับ ไอตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อกับ MetaMask ได้เอ้ยไม่ใช่ มันเชื่อมต่อกับ OpenSea ได้ครับ แต่มัน เวลาเราจะยืนยันธุรกรรมอย่างเงี้ยมันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ต้องรออีกหน่อยนะครับสำหรับตัว SafePal ตัวนี้ แต่ว่า ผมก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นการ เก็บ เหรียญต่างๆนะครับ ที่ผมได้มาหรือที่ผมซื้อมาหรือเทรดมานะครับ ผมจะเก็บไว้ในนี้เลย เพราะว่ามันปลอดภัยกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาเล่าให้ฟังแล้วกันครับว่าไอตัว Hardware Wallet อ่ะมันมีความสำคัญยังไง โอเค <coughs> เราต้องมี MetaMask นะครับ เดี๋ยว ขั้นแรกเราจะโหลด MetaMask มา ไอตัว MetaMask เนี่ยครับ มันสามารถ โหลดผ่าน Google Chrome เองก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ Google Chrome ในคอมครับ มันจะสามารถ โหลดผ่านในตัวนี้ได้เลย เนี่ย ตรงเนี้ยครับ เข้ามาโหลดตรงเนี้ย Chrome เนี่ยครับ มันจะสามารถเราโหลดได้เลย แล้วก็ใช้ในคอมเลย แต่วิธีการเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่า อะไรครับ เพราะว่า ไอตัว <coughs> seed phrase ก็ดี แล้วก็ไอตัว private key ก็ดีเนี่ย มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าส่วนมากเลยแล้วกัน ผมคิดว่าแต่ละคนอ่ะ ไม่ได้ใช้ Windows แท้ พอไม่ใช้ Windows แท้เนี่ย การป้องกันมันอาจจะด้อยลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราโดนแฮกเกอร์แฮกเนี่ย มันจะสามารถทำได้ง่ายกว่าที่เราจะใช้โทรศัพท์โหลดเป็นตัวกระเป๋านะครับ เนี่ย โหลดกระเป๋าใส่มือถือ แล้วก็ค่อย confirm ธุรกรรมผ่านมือถือนะครับ จะไม่ได้ผมจะไม่ได้เอาไว้ในคอมที่เดียวเลย เพราะว่ามัน ไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมก็ขออธิบายตัว NFT คร่าวๆก่อน ว่ามันคืออะไร ก็ตัว NFT นะครับ ก็เป็น ย่อมาจาก non fungible token นะครับ ก็เป็นโทเค็นที่สร้างขึ้นมาบนบล็อกเชนนะครับ ไอตัวเนี้ย ตัว OpenSea เนี่ย มันจะรองรับ Matic ด้วย Matic หรือ Polygon นะครับ ที่เป็น Layer 2 ของ Ethereum เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาพูดทีหลังแล้วกัน คลิปนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างกระเป๋าเราแล้วก็เว็บ OpenSea ก่อนว่ามันใช้งานยังไง ก็ NFT นะครับก็เป็นโทเค็นหนึ่งครับ ที่ สร้างขึ้นมารันบนบล็อกเชน ในที่นี้ก็ผมจะสร้างให้มันรันบน Ethereum นะครับ ไอโทเค็นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่ มีชิ้นเดียวในโลกนะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างที่เป็น coin ทั่วไปนะครับ อย่างเช่นบิตคอยเนี่ย เวลาเพื่อนเรายืมไป1บิตคอยใช่ไหมครับ เพื่อนก็สามารถเอาบิตคอยที่ไหนก็ได้นะครับ1บิตคอยมาคืนเรา เข้าใจไหมครับ โอเค และทีนี้ไอตัว NFT มันคืออะไร สมมติเพื่อนยืม NFT ของเรา สมมติยืมไอภาพเนี้ยไป เป็น NFT เพื่อนไม่สามารถที่จะหาภาพนี้จากไหนหรือว่า ไปซื้อจากที่ไหนเพื่อมาคืนเราได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโทเค็นคนละอันนะครับ ต้องเอารูปนี้เท่านั้นที่เราส่งไปเท่านั้นนะครับ ที่เอามาคืนเราได้ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ NFT แล้วก็ตลาดนี้มันดียังไง มันเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ทำงานศิลปะ แล้วก็ขายผลงานของตัวเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีฝีมือดีมากๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาผลงานเราเนี่ยไปขายที่ไหน มันก็สามารถเอามาขายที่ OpenSea แล้วก็ Foundation แพลตฟอร์มพวกนี้มันดียังไง เอาง่ายๆ เราไม่ได้เห็น ผลงานเราแค่ในประเทศนะครับ เราเห็นไอตัวผลงานที่เรารันบนบล็อกเชนเนี่ย มันจะเห็นกันทั่วโลกนะครับ ก็คือคนที่ใช้แพลตฟอร์มเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้จำกัดว่าประเทศไหนใช้นะครับ คือใช้กันทั่วโลก มันสามารถเข้ามาจอยกันได้ สามารถเข้ามาสร้าง community สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยน จากเหรียญ Ethereum เป็นผลงาน NFT ของเราได้นะครับ มีการประมูล มีการซื้อ มีการเสนอราคากันอะไรเงี้ยครับ โอเค มันก็ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับสำหรับ ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีในอนาคตมากกว่า เป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่ต้องถูกใช้งานนะครับ แล้วก็ <coughs> พอเราทำผลงานออกมาแล้วเนี่ย ข้อดีของมันคือ เราสามารถขายได้ราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวนี้ แต่มันจะติดอยู่อย่างหนึ่งครับ เว็บนี้ไม่ได้ฟรีนะครับ เว็บนี้คือเราต้องเสียค่า register นะครับ หรือ ค่าที่เราต้องสมัครเข้ามานะครับ เป็นค่าแรกเข้าเท่านั้นนะครับ เว็บนี้ดีตรงนี้เลยครับ เป็นเราเสียค่าแค่ค่าแก๊สแค่ตอน แรกเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่า ในช่วงเวลาเนี่ยค่าแก๊สมันอยู่เท่าไหร่ ผมบอกก่อนนะครับ ค่าแก๊สของ Ethereum นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ คนใช้งานนะครับ ก็เหมือนเรามีรถเมล์1คันใช่ไหมครับ มีคนรอรถเมล์บรรจุคนได้ประมาณ 30 คน แต่มีคนรออยู่ประมาณ 100 คน ถ้าเราอยากไปคิวแรกๆ เราก็ต้องจ่าย เขาเรียกอะไรอะค่าแซงคิวใช่ไหมครับ เราต้องจ่ายค่าแซงคิวก่อน เราถึงจะ ได้ขึ้นไปเที่ยวแรกหรือได้ไปไวกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนค่าแก๊สที่มันถูกเนี่ย ก็คือ มีรถอยู่10คันนะครับ มีรถอยู่10คันเลย แล้วก็มีคนรอขึ้นรถเพื่อจะไป สถานีถัดไปเนี่ย แค่3คนนะครับ ก็เหมือนกับว่า รถ10คันนั้นน่ะมันต้องมาแย่งลูกค้าถูกต้องไหมครับ พอแย่งลูกค้ามันก็เกิดการลดแลกแจกแถมกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นค่าแก๊สจะถูกลง demand supply ครับง่ายๆเลยตัวนี้ ส่วนค่าแก๊สนะครับ แต่ละช่วงเวลามันก็มีคนใช้งานที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่า วันจันทร์เนี่ย ค่าแก๊สมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับการสมัคร เว็บ OpenSea นะครับ เพื่อ ลงผลงาน NFT ของเรานะครับ เพื่อ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นี่ในคอมก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เราจะไม่เลือกที่ MetaMask ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกตรง Wallet Connect ตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะขึ้นบาร์โค้ดมาแบบนี้ คือไอตัว Wallet Connect ตัวเนี้ย มันเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถเอา wallet อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hardware Wallet หรือCold Wallet หรือ Hot Wallet นะครับ เอามาสแกนเนี่ย มันจะสามารถเชื่อมต่อกับไอตัวแพลตฟอร์ม OpenSea นี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัว wallet นั้นๆนะครับ ว่ามัน support ตัว OpenSea แล้วหรือยัง ส่วนตัวที่ผมใช้ Hardware Wallet ตัวนี้ นี่ SafePal นะครับไอตัวเนี้ย ผมสามารถเชื่อมต่อได้ แต่ว่า มันไม่สามารถ confirm ธุรกรรมได้นะครับ ผมก็เลยต้องเอาตัวเนี้ย เก็บไว้แล้วก็โหลด MetaMask มา ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยว อันดับแรกนะครับก็ไปที่ ไปโหลดนะครับ MetaMask นะครับนี่เข้าไปเลย ส่วนทำไมผมถึง โหลดบนมือถือ เพราะว่าในมือถือนะครับ ปลอดภัยกว่าในคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์เนี่ย เราใช้ Windows อาจจะเป็น Windows แท้ Windows เทียม อย่างเงี้ยครับ ผมว่ามองว่ามันไม่ปลอดภัย แล้ว ตัว Windows เองเนี่ย มันสามารถแฮ็กได้ง่ายกว่ามือถือนะครับ ถ้ามือถือที่โอเคเลยผมแนะนำเป็นระบบ iOS นะครับ หรือตัว Apple นะครับ เพราะว่าตัวนั้นระบบความปลอดภัยจะแน่นหนากว่า โอเค ตอนนี้ผมก็โหลดตัว MetaMask เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับ เขาก็จะให้เราอ่านนะครับว่า เป็นกระเป๋า ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ กด get standard นะครับ <coughs> ตัวนี้ ถ้าเรามีตัว seed phrase นะครับ seed phrase ที่เราจดบนตัวนี้ไว้แล้วครับ จดไว้บนกระดาษนะครับ แล้วก็สามารถเอามา recovery เอามากู้กระเป๋าของเราได้ครับ กู้ได้ตลอดเวลาเลย ผมบอกก่อน การใช้งานคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับ เราจะมีกุญแจอยู่ 2 ดอกด้วยกันอย่างแรกเลยคือ Public Key ส่วนที่2เนี่ยคือ Private Key การที่จะโอนเงินออกจากกระเป๋าเราได้นะครับ ต้องใช้กุญแจ 2 ดอกนี้นะครับ ในการไขเข้าไป แล้วก็ทำธุรกรรม ส่วนมันจะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็คือ seed phrase นะครับ seed phrase เอาไว้ในกรณีที่ เราลืม private key นะครับ เราทำ private key หายหรืออุปกรณ์ของเรานะครับ เสียหายอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีตัว seed phrase เนี่ย เราจะไม่สามารถกู้กระเป๋าเงินของเราได้นะครับ มันก็เลยมีเทคโนโลยีตัว seed phrase ขึ้นมาไอตัวนี้นะครับ เราจะเริ่มจากเริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือ create new wallet นะครับ นี่ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บนึง โอเค แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้ครับ I understand นะครับ เราเข้าไปเลย นี่ ก็รอสักครู่นะครับ นี่ตัวนี้ เขาก็จะ อธิบาย มันเป็นอธิบายเกี่ยวกับตัวกระเป๋านะครับ ว่ามีการเก็บ seed phrase มีการเก็บรักษาความปลอดภัยยังไงประมาณนี้ครับ โอเค พอเราเข้าใจแล้วเราก็กด start นะครับ ต่อไปนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ก็กด start ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา confirm password อีกรอบนะครับ โอเค นี่ confirm password ที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับ ตัวนี้ เขาก็จะให้อ่านว่าไอตัว seed phrase เนี่ยมัน เอา ควรเก็บยังไง แล้วก็ควรรักษาความปลอดภัยยังไงครับ ตัวนี้คือ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามเก็บในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแคปหน้าจอ การถ่ายรูป หรือว่าการ อะไรก็ตามนะครับ ห้ามอยู่ใน โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าอยู่ในไฟล์ดิจิตอลนะครับ เพราะว่า พอแฮกเกอร์เขาแฮกคอมหรือแฮกโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย แล้วเขาเจอคำ 12 คำหรือ 24 คำเนี่ยครับเขาจะรู้เลยว่าเป็น seed phrase ของกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีนะครับ พอเขารู้เนี่ยเขาก็จะเอาคำ 12 คำเนี่ยไปกู้กระเป๋าของเรานะครับ แล้วก็ทำการทำธุรกรรมโดยการโอนเงินออกจากกระเป๋าเราทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้น่ากลัวมากนะครับ คือ ไอตัวเนี้ยไอตัวกระเป๋าเนี่ยเหมือนเราเป็นคนรักษาสินทรัพย์ของเราเองนะครับ โอเค <coughs> ในที่เนี้ยผมใช้โทรศัพท์เครื่องเก่า แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ผมใช้ทดลองนะครับ ผมก็จะมา เปิดให้ดูเลยว่า seed phrase อ่ะ มันก็จะมีนี่ครับ มี คำ12 คำนะครับ มันจะมี 12 คำ 24 คำนะครับ โอเค ส่วนไอ seed phrase เนี่ยมันเก็บยังไงได้บ้าง ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อาจจะเก็บเป็น อย่างนี้ครับ กระดาษจดเอาไว้เลย ต้องเรียงตามนี้ด้วยครับ10 12 คำเนี่ย จดตามนี้เลย ไม่ก็ไปสลักไว้บนแผ่นเหล็ก ไอตัวเนี้ย พูดเลยดีกว่า วิธีเก็บ seed phrase แล้วก็เหมือนตัว hardware wallet นะครับ ตัวเนี้ย ไอกระดาษเนี่ย เวลาเราเขียนลงไปเนี่ย มันมีโอกาสที่หมึกจะเลือนหายไปได้ หรือว่าตัวดินสอถูกลบไปนะครับ พอมันถูกลบไปเนี่ย มันก็จะไม่ เราไม่สามารถกู้กระเป๋าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือ เก็บไว้ใน พวกแผ่นเหล็ก แผ่นอลูมิเนียมอะไรเงี้ยครับ ที่ทนความร้อนหน่อย แล้วก็เก็บแยกไว้แต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละเมืองอะไรเงี้ย สมมุติเรามีบ้าน2ที่ครับในกรุงเทพต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับเราก็เอาไว้2ที่เวลาเกิดไฟไหม้แผ่นดินไหวหรือตึกถล่มอะไรก็ต้องแล้วแต่เนี่ยครับ มันก็สามารถทำให้ เรายังกู้กระเป๋าเงินเราได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ว่าตัวเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเก็บ เป็นแผ่นเหล็กเนี่ยครับ เก็บไว้จะปลอดภัยมากๆเลยนะครับปลอดภัยทั้ง ภัยธรรมชาติ ไฟไหม้แผ่นดินไหวอะไรเงี้ยครับ กระเป๋าเราไม่มีทางหายไปได้เลยถ้าเก็บในรูปแบบนี้ เนี่ยครับอย่างนี้ก็โอเคครับเนี่ยแบบเนี้ย ก็สลักลงไปเอาแผ่นไอตัวตอกครับตอกตัวอักษรมาตอกเข้าไป โอเคก็ เดี๋ยวผม ไปต่อแล้วกันครับ สำหรับตัวนี้ เราก็จดจำไว้นะครับเพราะว่ามันจะให้เรากรอกอีกรอบนึง ตอนที่กด continue นะครับ มาเราก็จะมากรอกนะครับตาม seed phrase ที่เราจดไว้นะครับเมื่อกี้จดใส่กระดาษตัวนี้ไว้แล้วสมมติผมจดไว้แล้ว ผมก็จะมากรอก คำแรก <coughs> โอเคก็จะขึ้น success นะครับก็กด complete backup นะครับนี่ <coughs> ตอนนี้เราก็สร้างกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีของเราสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กดไป โอเคก็กด agree นะครับ โอเคตอนนี้เราได้กระเป๋าคริปโตเคอเรนซีของเรามาแล้วในนี้ กด เนี่ยครับกดเนี่ย public key address copy นะครับถูก copy วันนี้ เราก็สามารถโอนมาได้นะครับส่วนต่อไป เราก็จะเชื่อมต่อนี่ ก่อนเชื่อมต่อนะครับผมจะทำการโอนเงินเข้ามาในกระเป๋านี้ ผมก็จะมี ผมใช้สตางโปรแล้วกันครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นในการโอนนะครับสามารถโอนผ่าน Ethereum ได้โอนผ่าน Binance Smart Chain ได้ซึ่งค่าธรรมเนียมต่ำมากๆเลยนะครับ โอเควิธีการสมัครไอ้ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้พูดนะครับก็ไปดูกันเอานะครับใน YouTube มีคนทำมาเยอะอยู่ ก็สมมุติผมมีเงินในกระเป๋า ผมก็เข้ามาซื้อ Ethereum เข้ามาซื้อ Ethereum ในนี้ปุ๊บ ทีนี้ผมจะโอน คริปโตเคอเรนซีออกไปนะครับผมจะโอน Ether ออกไปนะครับ โอเคผมจะโอน Ethereum ออกไปนะครับผมก็กดตรงนี้เลย แล้วผมก็กรอกที่อยู่ในนี้ครับที่อยู่ที่ผมก๊อปมาตรงเนี้ย กดนี้ก็ได้ receive เนี่ยสแกนไป นี่นะครับ สแกนไปนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้ Public Key มาแล้วนะครับหรือว่าเลขบัญชีนั่นเองนะครับ มันก็จะเลือกได้นะครับโอนผ่าน Binance Smart Chain หรือ Ethereum ในที่นี้นะครับ เราตั้ง Network ตรงเนี้ยครับเห็นไหม Network ตรงเนี้ยเป็น Ethereum นะครับเพราะฉะนั้นผมจะโอนผ่าน Ethereum เข้าไปนะครับโอเค สมมติ1 Ethereum เนี่ยครับค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ 0.0036 Ether นะครับ โอนไปเราก็จะได้ประมาณ 0.9 Ethereum นะครับ ถ้าเราโอนไปแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมโอเคสมมติผมโอนทุกอย่างละมาในกระเป๋านี้ มาในกระเป๋านี้ที่ผมเปิดใหม่นี้นะครับ ผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัว เว็บ OpenSea นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคเราก็ไปที่กระเป๋านะครับเราจะไม่ได้เลือก MetaMask นะครับเราจะมาเลือกตัวนี้ไอตัวที่เลือก MetaMask เนี่ยในกรณีที่ เราใช้ Google Chrome นะครับนี่ตัวนี้เรามาเลือกตัวนี้ ตัวนี้มันก็ผมได้อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นตัวกลางที่เอาไว้เชื่อมต่อ ระหว่างแพลตฟอร์มกับกระเป๋า คริปโตเคอเรนซีนะครับ เดี๋ยวรอ QR code ขึ้นมาก่อน โอเค นี่นะครับผมก็จะเชื่อมต่อโดยการสแกนตรงนี้กดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเคกดแล้วก็สแกน นี่นะครับมันก็จะมาขึ้นว่า คุณต้องการ connect ไอตัวเว็บไซต์นี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็ connect เนี่ยครับ ตอนนี้กระเป๋าเราเชื่อมต่อมาแล้วนี่กระเป๋าเราตอนนี้เราสามารถ ใช้งานแพลตฟอร์ม ตัว OpenSea ได้แล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะไปลงผลงานกัน ลงผลงานเราก็ต้องสร้างคอลเลกชันขึ้นมาก่อนนะครับ คอลเลกชัน ก็อัปโหลดรูปโปรไฟล์เข้าไปนะครับ รูปโปรไฟล์ผมจะเอารูปแบบ ไอ้นี่หน่อย เอารูปนี้ก่อนนะครับรูปเกี๊ยวซ่าแล้วกัน <coughs> อันนี้ก็เป็นรูปพื้นหลังรูปโปรไฟล์นะครับนี่ตอนนี้ผมก็ยังไม่อัปเดต ผมจะ ตั้งชื่อ นะครับ มีโก้ มิโก้ โอเค <coughs> ตัวนี้ก็เป็น URL นะครับ มันก็จะเช็คว่าไอ้ URL เนี่ย มันใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็ description นะครับ ใครจะกรอกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราก็เลือก art นะครับ เป็น art ไป ตัวนี้เป็นตัวสร้าง แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ บล็อกเชนเนี่ย เราจะให้รันบนบล็อกเชนอะไรนะครับ มันก็จะมี Polygon กับ Ethereum ไอตัว Polygon เนี่ย ผมเคยมิ้นงานออกมาแล้วครับ จะดูเหมือนว่ามันไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมมันน้อยมากๆเลยครับ แต่ว่ามัน จะประมูลไม่ได้นะ เท่าที่ผมเคยลองมานะ ไอตัวนี้ก็เป็น royalty นะครับ royalty ก็เป็นหมายความว่า พอเราขายงานออกไปแล้วเนี่ย มีคนเอางานเราไปขายต่อเนี่ย เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กลับมานะครับ ตัวนี้ ก็ผมตั้งไว้สัก10แล้วกัน 10%แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ย มันเป็น เดี๋ยวนะ ผมก็จะ copy address ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ ใส่ตรง เนี่ยครับ your payout wallet นะครับ มันก็จะจ่าย 10%เนี่ย คุณจะให้จ่าย 10%เนี่ยไปที่กระเป๋าไหน ผมก็เอากระเป๋าไอตัว MetaMask ตัวนี้ครับ เป็นตัวรับ โอเค ตัวนี้ก็เป็น display theme นะ แล้วแต่คนจะเลือกให้เหมาะสมกับงานของเรานะครับ ทีนี้ผมกด create นะครับ กด create เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา sign นะครับ เราก็ sign เข้าไป อันนี้ยังไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค create เสร็จแล้วนะครับ นี่เราได้ตัวกระเป๋า เอ้ยไม่ใช่ เราได้ตัว collection ขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะไป เพิ่มรูปที่เราจะขายงานนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกรูปเกี๊ยวซ่าเหมือนเดิมแล้วกัน เอารูปเกี๊ยวซ่าก่อน ตัวนี้ เอารูปนี้นะครับ เราก็ตั้ง ชื่อ สมมติผมเป็นรูปที่ 1,200 นะครับ เราตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมจะทำไวๆให้เพื่อนดู แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น description นะครับ ก็ใส่ไปอธิบายว่างานเราเป็นงานอะไร เป็นงานประเภทไหนเกี่ยวกับอะไรรายละเอียดของงานของเราครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น type นะครับ เป็น type แล้วก็ name ตัวนี้ผมยังจะไม่กรอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลัง ว่ามันคืออะไร ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว supply นี่ครับเราจะให้รูปเนี้ยมันมีกี่รูปบนบล็อกเชนนะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็น1ก็คือมีชิ้นเดียวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังแล้วกันว่ามันปรับแต่งอะไรได้บ้าง โอเคทีนี้ผมจะกด create นะครับคือเว็บนี้มันดีตรงที่เราเสียค่าธรรมเนียมแค่ครั้งเดียวนะครับตอนแรกเข้า เน็ตช้านิดนึงครับ เราก็กด visit โอเค ทีนี้ ตอนที่เราอัปโหลดรูปขึ้นไปเนี่ยเราจะยังไม่ เสียตังค์ในการทำธุรกรรมนะครับพอเราจะขายงานเนี่ยหรือตั้ง ราคาแล้วเราจะเสียค่าธุรกรรมแล้วนะครับตอนนี้ เรามา sell โอเคนี่ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น set price เลยนะครับก็คือราคาที่ fix ตายตัวเลยแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีการกำหนด condition นะครับว่าเริ่มประมูลวันไหนอะไรยังไง bid ขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นตัวนี้ set price นะครับ set price โอเค เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยผมจะมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับว่ามันใช้ทำอะไร วันนี้ผมจะอธิบายแค่สมัครแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับว่ามันจะเสียอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเว็บ OpenSea นะครับผมตั้งเป็น1 Ethereum นะครับภาพนี้ แล้วทีนี้ผมก็กดโพสต์นะครับ เดี๋ยวธุรกรรมมันจะเด้งครับ นี่มาแล้วตอนนี้คือค่าสมัครถูกมากๆเลยนะครับอยู่ที่11เหรียญนะครับนี่ประมาณ11เหรียญนะเมื่อวานผมสมัครไปตั้ง19นะครับ19เหรียญตอนนี้11เหรียญคือถูกมากๆเลยนะครับ ถูกมากๆเลยตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ กำลัง จะสมัครตัวเว็บ OpenSea นะครับถ้าเรามีเงินในกระเป๋าเนี่ยนะครับตัวนี้ผมจะไม่ได้ confirm ธุรกรรมให้ดูนะครับเพราะว่าผม ได้สมัครไปแล้วถ้าเรามีเงินในกระเป๋าเนี่ยเราก็สามารถกด confirm ได้เลยที่11เหรียญกว่าๆก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ300กว่าบาทอ่ะ โอเคผมก็จะไม่ได้ ยืนยันธุรกรรมนะครับ ก็กด reject ไปเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การสมัครเว็บ OpenSea นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรต่อๆไปเนี่ย ที่เกี่ยวกับ NFT เกี่ยวกับ บล็อกเชนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆ ได้ชมกันต่อไปครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมรับฟังจนกันจนจบนะครับ โอเค ขอบคุณครับ